เรามาดูข้อ 30 ข้อ 30 เป็นข้อเขียนแต่เป็นข้อเขียนที่ค่อนข้างง่ายนะ เรามาดูมันเป็นเรื่องลำดับเลขาคณิตนะครับ เรา อ่านโจทย์เขาให้อะไรมาเขาให้ a 1กับ a 2มาถูกไหม a 1บวก a 2เนี่ยเท่ากับ8แล้วเขาก็ให้ค่า a 3บวก a 4เท่ากับ72หน้าที่ของเราคือจัดรูปเปลี่ยนรูปพวกนี้ให้มันอยู่ในรูปของ a 1กับ r ให้มันเป็น2ตัวแปรแล้วเราก็แก้สมการแค่นั้นเองนะครับบางคนอาจจะเทียบพจน์เป็นแล้วบางคนถ้าเทียบพจน์เป็นนะพี่ว่าจะไวนะแต่ถ้าบางคนเทียบไม่เป็นก็อาจจะจำสูตรแต่ว่าโดยส่วนตัวพี่ไม่ค่อยชอบเนาะพี่อยากให้เราแบบเทียบพจน์เป็นแบบนี้สมมตินะ ถ้าพี่มี a 1พี่มี a 2 a 3 a 4 a 5แล้วกัน5ตัวพอละ แต่เยอะกว่านี้ก็ได้นะนึกออกไหมเยอะกว่านี้ก็ได้แต่นี่พี่ยกตัวอย่างแค่5พจน์พอ นะถ้ามันมีเยอะกว่านี้หลักการก็เหมือนกันก็เดี๋ยวดู สมมติว่าพี่ให้ a 1เป็นเลข4แล้วกันไม่เริ่มจาก1นะเริ่มจาก4เลย8คูณ2เป็น8 16 32 64ลองนึกภาพ นะถ้าสมมุติว่าตอนนี้เรามองไปอะ เอาเทียบของเลขของพี่กันนะเอาเฉพาะเลขข้างล่างก่อนนะ ยังไม่สนใจข้างบนนะเอาเลขตัวข้างล่างก่อนสังเกตจากตัวซ้ายอะถ้าเราอยู่ตัวซ้ายเนี่ยเราอยากไปตัวขวาเราต้องทำอะไรคูณ2ถูกไหม ถูกปะดังนั้นตัวนี้จากตัวนี้ไปตัวนี้ไปตัวขวาเราต้องทำอะไรคูณ2นะจากตัวนี้ไปตัวนี้เราก็ต้องทำอะไรคูณ2ทีนี้เรานึกภาพว่าเราข้าม2ช็อตเลยเราไม่ไปตัวเดียวเราไม่กระโดดตัวเดียวเรากระโดดข้าม2ตัว มันก็คืออะไรคูณ2คูณ2ใช่ไหมตัวนี้พี่เขียนใหม่มันคืออะไรคูณ2ยกกำลัง2ก็ได้ ถูกไหมดังนั้นนึกภาพต่อถ้าสมมติพี่ไม่โดด2ตัวพี่โดดข้ามไปเลย3ตัวข้ามไป3ตำแหน่งเลยสมมุติว่าจาก A1 อ่ะพี่โดดเลย A4 เลย มันก็คืออะไรมันก็คือคูณ r 3ครั้งถูกปะคูณ r คูณ r คูณ r เนี่ยดังนั้นก็คูณด้วย r กำลัง3ใช่ปะ ดังนั้นถ้าพี่มีเลขอะไรอยู่ <coughs> พี่ก็คูณด้วยตัวนี้แหละอัตราส่วนร่วมมันนี่แหละมันโดดกี่ครั้งอ่ะมันโดด3ครั้งถูกไหมเนี่ยมันก็คือคูณ r คูณ r คูณ r ตัวนี้ข้างล่างมันต้องเป็นคูณ2แล้วอ่ะตัวเนี้ยมันก็จะคือคูณ2 3ครั้งหรือพี่ก็บอกว่าคูณ2ยกกำลัง3เลยก็ได้ลองสังเกตเลขตัวเนี้ยกับความสัมพันธ์กับการขยับของมันนะเห็นปะ ถ้าเราขยับ1 1กระดึบไอตัวที่ตัวคูณเนี่ยมันจะเป็นกำลัง1ถูกไหมแต่ถ้าเราขยับ1 2 3 4กระดึบมาเนี่ยตัวคูณมันจะเป็นกำลังอะไรก็เป็นกำลัง4ถูกไหมดังนั้นตัวนี้มันก็คือ4คูณกับอะไรคูณกับ2 4ตัว ใช่ไหมเพราะเราขยับขวา4 4 4กระดึบอะนะ4 4 4ดึงนะ ดังนั้น มันมี A6 สมมติว่าพี่มี A6 แล้วพี่อยากจะขยับจาก A2 มา สมมติพี่มีเลขของ A2 อยู่พี่มี8พี่มี8อยู่พี่อยากขยับไป A6 เนี่ยตัวเนี้ยอยากขยับไปตัวนี้ตั้ง1 2 3 4อยากขยับไปตัวเนี้ยมัน4ดึงเพราะว่า4 4 4แดงอ่ะ4กระดึบก็คูณได้เลย2 4ตัว ไปลองคูณดูดิว่ามันตรงไหมตรงแน่นอนนะ ทีนี้ เสร็จแล้วกลับมาที่ของเรานะกลับมาที่ของเรา ของเราไม่ได้พูดถึงตัวเลขเลยถูกไหมตอนนี้ยังไม่ได้พูดถึงตัวเลขเลย งั้นเทียบเป็น A ถ้าพี่อยู่ A1 ณตอนนี้พี่อยู่ A1 พี่อยากขยับไป A2 กันพี่ก็ทำอะไรก็เอา A1 คูณกับ R ไงตัวเดียวนะตัวเดียวคือกำลังหนึ่งกำลังหนึ่งไม่ต้องเขียนก็ได้ ใช่ปะ เนี่ยเราได้ A2 ละ ถูกไหมโดยที่เราไม่ต้องจำสูตรเลยเราใช้ความเข้าใจตรงเนี้ยนะแล้วพี่มี A1 พี่อยากไป A3 อะอยากให้ A1 เนี่ยไป A3 เราก็ลองทำไงโดดขวา2กระดึบถูกไหมโดดขวา2กระดึบก็ทำอะไรคูณ r คูณ r เนี่ยคูณ r คูณ r จริงๆมันคือคูณ r 2ครั้งมันก็คืออะไรคูณให้ r กำลัง2เนี่ย ใช่ป่ะ a 1คูณกับ r ยกกำลัง2เนี่ยได้เท่ากับอะไร a 3เลย นี่ไงเราเขียนสูตรขึ้นมาโดยใช้ความเข้าใจเลยเนี่ยไม่ต้องไปนั่งท่องสูตร a n a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ1ปวดหัว นะถ้าเราเทียบพจน์เป็นเนี่ยเราเขียนสูตรขึ้นมาเองแล้วสูตรของเราเนี่ยมันขยับจาก a อะไรก็ได้นะนั่นคือข้อดีอาจจะไม่เห็นในนี้เนาะแต่น้องๆหลายๆคนที่เรียนในคณิตหนึ่งด้วยนะถ้าน้องโดดเป็นไม่จำเป็นต้องกลับไป a 1อย่างเดียวอะมันเทียบจากพจน์ a 3ไป a 5ได้เลยมันเทียบจาก a 3ไป a 6ได้เลยมันเร็วนะแต่ถ้าใครท่องสูตรอะทุกคนจะต้องกลับไป a 1ก่อนเสมอเนาะไม่งั้นต้องมาตั้งสมการ2ตัวแปรแล้วเพื่อที่ว่าเด้งกลับไป a 1แล้วไปแก้สมการมันวุ่นวายนะอะ ดังนั้นเนี่ยครบละงั้นถ้า a 4อะถ้าพี่เปลี่ยนตัวนี้เป็นเลข4อะ a 4อะมันก็ต้องคูณหน่อย คูณ r กำลัง3ถูกปะ a 1คูณกับ r กำลัง3เพราะอะไรเพราะมันโดด3เด้งไงถูกไหมถ้าสมมติเป็น a 4อะ a 4ตัวเนี้ยมันโดดกี่เด้ง3เด้ง1เด้ง2เด้ง3เด้งนี่ไงถ้าโดด3เด้งก็คูณ r กำลัง3เลขตัวนี้มันสำคัญกันอยู่นั้นอยู่ที่ว่าเราขยับขวากี่ดึงนะกี่เด้งนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขียนไว้หมดแล้ว a 2คืออะไร a 3คืออะไร a 4คืออะไรเอาไปใส่เข้าไปในสมการเมื่อกี้ a 2พี่ลบไป a 2เท่ากับอะไร a 1คูณกับ r กำลัง1ก็คือคูณ r เนี่ยได้ข้อมูลเนี่ย a 2 a 3 a 4ใส่มันกลับเข้าไปเนี่ยไอ้พวกเนี้ยใส่มันกลับเข้าไปในสมการ a 2เนี่ยตัว a 2ที่โจทย์ให้มาเราไม่เอาเราใส่เป็น a 1 r a 1คูณกับ r เข้าไปแทน a 3เราไม่เอาเราใส่เป็น a 1คูณกับ r กำลัง2เข้าไปแทน a 4เราไม่เอาเราใส่เป็นตัวนี้เข้าไปแทนแล้วเดี๋ยวก็แก้สมการธรรมดาอ่ะมาลองดูนะเดี๋ยวพี่จะลองใส่เข้าไปดู ทึบ ลบก่อนอ่ะ กลับมา ตัวนี้เขาบอกว่า a 1อ่ะ a 1เราใช้ได้ a 1ใช้ได้ a 1ก็เอาไปเลยเขียน a 1เลยมันไม่ได้คูณกับอะไรอ่ะมันเป็น a 1ก็เป็น a 1ของมันอยู่แล้ว ใช่ไหมทีนี้เมื่อกี้ a 2 a 2เมื่อกี้อันนี้บวกนะบวกตามสูตรนะกับนี่ขยับขึ้นมาให้เห็นเป็นตัวอะไรบวกเราไม่ได้ทำอะไรกับมันถูกปะก็ดึงลงมาเขียนแต่ a 2เมื่อกี้พี่ไม่เอาพี่เปลี่ยนเป็นอะไร a 1 r ใช่ไหมพี่เปลี่ยนเป็น a 1 r นี่ไงเท่ากับ8ที่เหลือที่เราไม่ได้ทำอะไรกับมันก็เหมือนของเขาอะเหมือนปกติของเขาไปเลย ใช่ไหมเนี่ยเราได้สมการที่1ละเนี่ยตัวนี้เป็นสมการที่1อ่ะต่อมาไปดูสมการที่2สมการที่2 a 3ตัวนี้เราเขียนได้เป็นรูปของ a 1คูณกับอะไร r กำลัง2ใช่ปะ บวกตัวนี้บวกตามของเขานี่เขาบวกเราก็บวกถูกไหม a 4ไม่ใช่กระดาษนะ a 4เป็น a 1คูณกับ r กำลัง3ใช่ไหมเท่ากับ8ไอ้ไม่ใช่เท่ากับ8เท่ากับ72นี่ไงตัวนี้เป็นสมการที่2 จบแล้วนะเนี่ยตอนนี้น้องตั้ง2สมการได้ที่เหลืออันนี้ความรู้มาต้นเลยนะถูกไหมความรู้มาต้นเลยใช้ แก้สมการ2ตัวแปรนะ อ่ะแต่ถ้าใครหมื่นอุ้ยทำยังไงดีพี่นะตัวเนี้ยข้างบนอ่ะเราจับรูปมันหน่อยตัวนี้ก็มี a 1ตัวนี้ก็มี a 1มันเหมือนเราดึงออกได้ถูกปะ ใช่ปะสมมติว่าพี่มีแบบx บวกกับ xy อ่ะอารมณ์อย่างเงี้ยพี่ดึง x ออกได้อะใช่ปะข้างในก็จะเหลือ1บวก y นะ คูณกลับเข้าไปมันได้ตัวเดิมเลยอันนี้ก็ลักษณะเดียวกันใช่ปะตัวหน้าก็มี a 1ตัวหลังก็มี a 1พี่ก็ดึง a 1ออกมา ดึง a 1ออกมาก่อนเผื่อจะทำอะไรกับมันต่อได้ อ่ะดึง a 1ออกมาดึงอะไรออกหารได้ตัวนั้นอะใช่ไหม a 1หารได้ a 1ได้1นึกภาพ a 1 r แล้วหาร a 1อะถ้าใครดึงไม่คล่องนะถ้าใครดึงคล่องแล้วก็ข้ามไปถูกไหมเนี่ยมันเหมือนกับ a 1ก็จะตัดกับ a 1หายไปนะครับตัวหลังจะเหลือแต่อะไรตัวหลังจะเหลือแต่ r เลยตัวหลังจะเหลือแต่ r เลยดึงอะไรออกหารตัวนั้น เท่ากับ8ไม่ได้ทำอะไรกับฝั่งโน้นก็เขียนไป ข้างล่าง ดูดีๆว่ามีอะไรเหมือนกันนะดูดีๆว่ามีอะไรเหมือนกัน ก็เป็น a 1กับ r กำลังสอง เนาะพี่ดึง a 1กับ r กำลังสองออกมา ใช่ไหมเพราะมันมีทั้ง a 1มีทั้ง r กำลังสองพี่ก็ดึงออกมา เสร็จแล้วก็ข้างหลัง จะเหลือ1บวกด้วย r เหมือนกัน เท่ากับอะไร72ฝั่งโน้นไม่ได้ทำอะไร ใช่ไหมไม่เชื่อลองกระจายกลับเข้าไปดูได้ตัวเดิมเลยนะเนี่ยตัวเนี้ยใครไม่เชื่อลองกระจายกลับไปดูนะได้ตัวเดิมได้ตัวเดิมออกมาเลย เสร็จแล้วพี่ใช้สมการตัวนี้แทนละใช้สมการตัวข้างหลังนี้แทนละไม่เอาสมการด้านซ้ายแล้วนะเอาสมการตัวด้านหลังแทนเดี๋ยวขอขยับก่อน พี่ใช้สมการตัวนี้แทนคือสมการที่ ตีไปเป็นสมการที่3กับสมการที่4ไปเลยนะ ทำยังไงถึงจะง่ายจับ4หาร3เลยดีไหมเนี่ยจับ4หารด้วย3นะ4หาร3เขียนอีกอย่างหนึ่งก็คือเอา4ตั้งแล้วก็ส่วนด้วย3อย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ยจับสมการที่4หารสมการที่3ได้อะไรออกมาเนี่ย หารก็ตั้งหารธรรมดาที่เอาตัวล่างหารตัวบนนะงั้นก็จะได้เป็น a 1 r กำลัง2ใช่ไหมเขียนตัวล่างก่อนปุ๊บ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 แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวบน a 1แล้วก็1บวก r เท่ากับตัวนี้เอาล่างหารบนเหมือนกัน72หารด้วย8นี่แก้สมการธรรมดาแล้วนะ ไปลาโลกตัดใช่ไหมเหมือนกันตัดกันได้เนี่ยตัวนี้เหมือนกัน a 1กับ a 1เนี่ยเหมือนกันก็ตัดกันได้นะ ไปแล้วเหลือแต่อะไรเนี่ยเหลือแต่ r กำลังสองเลยฝั่งขวาตัดกันได้ไหมได้เนี่ย8 9 72ใช่ไหม8 9 72นะเพราะฉะนั้นตัดแล้วเหลืออะไร9ดังนั้นตอนนี้เราเหลืออะไรบ้างเหลือตัวนี้เท่ากับ9ใช่ไหม ดังนั้นตัวนี้ก็จะเหลือ r กำลังสองเนี่ยจะเท่ากับ9ดังนั้น r เฉยๆเท่ากับ3อย่าลืมอีกตัวนะลบ3ด้วยนะใช่ปะ ลบ3คูณกัน2ตัวก็ได้9นะแต่เสร็จแล้วทีนี้กลับไปดูโจทย์ ตัว r ตัวนี้เราเรียกว่าอะไรอัตราส่วนร่วมนะมันมีชื่อภาษาไทยอยู่ว่า อัตราส่วนร่วม เนี่ยตัวเนี้ยคือ r นะคือชื่อเต็มๆชื่อภาษาไทยของ r นะแต่เขาบอกว่า r อะไรเป็นจำนวนจริงบวก ใช่ไหมนี่ เป็นจำนวนจริงบวกนี่ ดังนั้นตัวนี้ตัดอะไรออก ตัดลบตัวนี้ติดลบเนี่ย ใช่ไหมเพราะเขาบอกว่าเป็นจำนวนจริงบวกมันก็ใช้ได้ตัวเดียวอะถูกไหมใช้มีตัวนี้ใช้ได้ตัวเดียวเพราะเป็นจำนวนบวกข้างหลังมันเป็นจำนวนลบดังนั้น r ตอนนี้ก็จะเป็น3ตัวเดียวนะ r ก็จะเป็นเลข3ตัวเดียวเสร็จแล้วเขาถามอะไรเขาไม่ได้ถามหา r เขาถามหาค่าของ a4 โอ้ a4 เราเขียนไว้แล้วเมื่อกี้ใช่ไหม a4 ของเราจะเท่ากับอะไร a1 คูณกับ r กำลัง3ใช่ปะสมการแรกเลยอะสมการแรกที่เราตั้งจากตัวนั้นเลย นะตั้งจากการเทียบพจน์เลย a4 เนี่ยถ้าเราอยากเขียนให้มันอยู่ในรูปของ a1 กับ r เนี่ยมันก็จะเป็น a1 คูณกับ r กำลัง3เอ้ยเราขาด a1 ตัวหนึ่งนี่เราขาด a1 ตัวหนึ่งอ่ะต้องไปเอา a1 มาก่อน a1 น้องจะแทน r เข้าไปในไหนก็ได้เนี่ยสมการข้างบนน่ะ4สมการน่ะน้องเลือกแทนได้ตามลำบากเลย นะอ่ะพี่มองละสมการนี้ง่ายสุด ขอแทนในสมการที่3นี้นะ อ่ะมองไปเลขน่าจะน้อยที่สุด แทนเข้าไปอย่างรวดเร็ว3บวก1เท่ากับ8มี a1 ด้วยงั้นพี่แก้หา a1 ได้ละอ่ะแก้แบบล่างขึ้นบนมาเลยนะ 4 a1 เท่ากับ8ดังนั้น a1 จะเท่ากับอะไร8ส่วน4ก็เท่ากับ2นี่พี่แก้ได้ a1 อย่างรวดเร็วนะเสร็จแล้วเอาตัวนี้กลับมาแทนนะตัวนี้แทนใน a1 ว้าว r ของเราอยู่นี่นี่ r ของเราเตรียมมาแล้ว r ของเราอยู่ตัวนี้ r ของเราเป็น3ถูกไหมเนี่ย3แทนมันเข้าไป จบแล้วนะ3กำลัง3 a1 เมื่อกี้เป็นอะไร a1 เป็นเลข2 2แทนเข้าไป นี่แหละตัวนี้แหละคืออะไรคือ AC ของเราเนี่ยคิดเลขธรรมดาแล้วบวกแบบอันนี้ลบก่อน เนี่ยคิดเลขธรรมดา3 3 9 9 3 27ใช่ไหมก็จะเป็น2 2คูณกับ27ก็ได้ออกมาเป็นอะไร54ตอบเลย นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ54อ๋อถ้าใครเทียบพจน์เป็นอ่ะโคตรเร็วบอกเลยอันนี้คือทำไปอธิบายไปนะแต่แบบถ้าเราเทียบพจน์เป็นอ่ะมันจะเร็วมากจริงๆอ่ะ ทำเขียนจริงๆก็3-4บรรทัดจบแล้วนะอันเนี้ยอยู่ที่การแก้สมการแล้วแก้มองออกกันไหมว่าแก้ไงถึงจะง่ายนะบางคนเอาไปบวกไปลบไปคูณไปหารเนี่ยดูดีๆว่าทำยังไงเราถึงจะสะดวก อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มีอะไรเนาะค่อนข้างง่ายเลย สำหรับ5คะแนนเมื่อเทียบกับข้อ choice บางข้อเนาะพี่ว่าข้อนี้ง่ายกว่าข้อ choice หลายๆข้อของปีนี้นะเพราะฉะนั้นเจออย่างนี้ก็อยากให้เก็บได้นะอยากให้เก็บได้ไม่อยากให้พลาด อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผ่านไป